แต่รู้มาว่าแต่คุณแม่ไปเมาที่ญี่ปุ่นมานี่
ญี่ปุ่นไม่ได้เมาไม่เคยเมาเลยไม่เมาเหล้าเมาอย่างเดียว
ที่วิ่งแก้ผ้าแล้วตำรวจจับอะนะที่วิ่งแก้ผ้าแล้วตำรวจไล่อะ
วิ่งแก้ผ้าแล้วตำรวจไล่ กับพี่พี่อ้อม ไปกับพี่อ้อมตอนแรกๆอ่ะ
ฮะ
แล้วพี่อ้อมบอกว่าแบบกูกูแก้ผ้าแล้วตำรวจเป่านกหวีดวิ่งวิ่งไล่อ่ะ
ไอ้นี่บอกว่าอ้าวแล้วมึงรู้พวกมึงรู้ได้ไง
ไม่ใช่หาคือยอมแต่งเรื่องเปล่า
ไม่รู้พี่อ้อมบอก
อ๋อไม่ได้แต่งเรื่องไม่อ๋อ คือไม่รู้ว่ามันเป็นสถานที่ที่แบบว่ามันห้ามทำหรืออะไรเงี้ยกระเทยมันชอบเผยผิวมันคิดเออแล้วมันอยู่เมืองนอกอยู่เมืองไทยถ้าแดดสวยๆนั่นก็เผยผิวกันแล้วนึกออกป่ะแต่อยู่ที่นู่นน่ะคือก็ใส่สายเดี่ยวใส่อะไรไปพอปึ๊บ
เผยผิว อืม
ถ่ายรูปถ่ายรูปอ้าวมึงให้เห็นนู่นทุ่งไม้ใบหญ้าอะไรว่าไปไปไป
กลางวัน
กลางวันถ่ายปึ๊บโพสปึ๊บตำรวจวิ่งมาเลย หยุดหยุดหยุดอีพวกนี้ไม่ได้มึงมึงมึงกระเทยก็รีบใส่โซ่แห่แห่หอบมากเลย
อ๋อแค่แค่สายเดี่ยว
ก็แค่ใส่เดี่ยวมันห้ามโป๊
จริงเหรอที่นั่นเขาห้ามโปเหรอ
จริงห้ามโป๊